เมืองโอเดสซาไม่มีเสียงระเบิดมีอะไรบ้างนะคะ แต่ยังไม่รุนแรงเราออกมาก่อน แต่พอหลังจากเราออกมาแล้วก็ก็ควบคุมได้ไม่ได้เราก็ไม่รู้เพราะว่าแต่ละคนออกมาแล้วก็ออกมาหลายเมืองเดินทางเหนื่อยมากเดินทางเพิ่งจะมาหยุดนะคะ เดินทางเดินทางเดินทางตลอด เราออกจากรถตู้ โอเดสซานะคะ ใช้เวลานานมากหกชั่วโมง แล้วเราก็ไปที่เขตติดต่อ โมลโดวาเสร็จแล้วข้ามเขตมาที่โรมาเนีย โรมาเนียเสร็จไปที่บูคาเรสต์บูคาเรสต์เสร็จ มาที่ ฟรังก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ตมานี่ยาวไม่มีพักเลย เขาจะมีสถานทูตมาดูแลเป็นช่วงช่วงรับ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 กันมาเลยค่ะ ไม่มีโดนไม่ไม่ทอดทิ้งไม่อะไรเลย โรงแรมที่ดีอาหารที่ดีปลอบขวัญกำลังใจที่ดี ไม่ทอดทิ้งไลน์ติดต่อตลอดเวลา ติดตามรถให้ตลอดเวลา ยาอาหารครบทุกอย่างค่ะ ดูแลดีมากขอบคุณมากนะคะ
เรามีสถานทูตที่วอร์ซอนะครับก็ดูแล ประเทศยูเครนด้วยนะครับก็ที่ผ่านมาก็ได้มีความประสานและก็มีการประสานงานกันใกล้ชิดนะครับระหว่างกรมกงสุลนะครับ สถานทูตที่วอร์ซอนะครับสถานทูตที่ บูคาเรสต์โรเมเนียนะครับในการช่วยเคลื่อนย้ายคนไทยที่ประสบปัญหานะครับในยูเครนให้ออกมาจาก พื้นที่เสี่ยงภัยนะครับก็วันนี้ก็ได้ช่วยเหลือคนไทยจำนวนสามสิบแปดคนนะครับให้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทย โดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็จะมีอีกไฟล์หนึ่งที่จะเข้ามาช่วงบ่ายนะครับประมาณห้าสิบแปดคนนะครับรวมรวมวันนี้ก็จะมีประมาณเก้าสิบเก้าคนที่เดินทางถึงประเทศไทยนะครับแล้วก็จะมีวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็วันมะรืนที่จะทยอยเดินทางเข้ามาอีกจำนวนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นใน จำนวนคนไทยที่อยู่ใน ยูเครนนะครับประมาณสองร้อยห้าสิบห้าคนเนี่ย ได้เดินทางมาถึงไทยนะครับวันนี้ก็จะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเข้ามาอีกประมาณห้าสิบสามคนนะครับ จะมีคนไทยจำนวนหนึ่งนะครับที่สมัครใจจะอยู่กับครอบครัวนะครับก็ยังไม่พร้อมที่จะเดินทางออกมานะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยเราเชื่อว่า คนไทยอย่างน้อยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเราสามารถจะให้ความช่วยเหลือนะครับเดินทางออกมาจากพื้นที่เสี่ยงภัยได้นะครับก็ยังมีคนไทยอยู่จำนวนเล็กน้อยนะครับที่ยังมีความไม่ปลอดภัยในการเดินทาง ก็ในตรงนี้สถานทูตก็ให้การติดต่ออย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อดูแลทุกสุขนะครับแล้วก็เมื่อมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับก็คงจะ ดำเนินการนะครับเพื่อจะให้คนไทยกลุ่มนี้เนี่ยออกเดินทางออกมา และกลับประเทศไทยนะครับ